อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับ มาเกาะติด สถานการณ์การรื้อซากนะตึกที่ปรักหักพังนะครับที่ถล่มลงมาเมื่อหลายวันที่ผ่านมา วันนี้ก็เข้าสู่วันที่เจ็ดนะถึงสัปดาห์ ของการรื้อซากนะครับ ซึ่งความคืบหน้าก็เราจะเห็นนะครับเนี่ย การรื้อซากเนาะ ตึกเนี่ยนะครับเริ่ม ด้านหน้าจะเห็นเป็นเศษเหล็กนะฮะ เป็นเศษเหล็กเส้นเนาะแต่ว่ากองตึกก็ เริ่มลด ลงไปเรื่อยๆนะเป็นกองเหล็กเส้น ด้านบนมันมีเศษผ้านะฮะ อ้าวก็ยัง ตามหาอยู่เจ็ดสิบสองรายนะครับล่าสุดวันที่สาม ตามหาอยู่เจ็ดสิบสองรายค้นหาอยู่เจ็ดสิบสองรายนะครับ สวัสดีครับ เจ็ดสิบสองรายนะครับที่กำลังค้นหาอยู่ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสิบห้านะครับ แล้วก็รอดชีวิตเก้าเนาะ นี่คือตัวเลขนะครับ ที่ ยืนยันออกมานะครับ โอ้อากาศวันนี้ก็ ครึ้มๆสลับอากาศร้อนๆนะครับ อ้าวน้องเป็นยังไงบ้างอ่าเป็น คนงานไซต์งานนี่แหละครับทำงานอยู่ไซต์งานนี่เหรอ หรือว่ามารอญาติใช่ไหม <laughs> อ๋อไม่รู้ พักพักนอนนอนอยู่ที่ที่นี่ใช่ไหม หรือว่าเรากลับไซต์งาน อ่ะฟังภาษาเราไม่ได้นะครับอ๋อพูดไทยไม่ได้อ๋อพูดไทยไม่ได้แต่ก็เป็นคนงานที่นี่ อืมน้องก็พูดไทยไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ อ่ะน้องก็เป็นคนงานที่นี่นะครับก็มารอติดตามสถานการณ์ พูดไทยไม่ได้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ <laughs> คุยไทยไม่ได้นะครับไป เราไป เดินดู ด้านหน้านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ฝั่งด้านนู้นเปิดถนนแล้ว เปิดถนนแล้ว เปิดถนนเปิดการจราจรแล้วนะครับ อ่ะก็ ยัง ค้นหาอยู่เจ็ดสิบสองรายนะครับ กับซากตึกปรักหักพังที่อยู่ด้านนี้ ก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัย ที่กำลังค้นหาอยู่นะครับ แต่จำนวนผู้ รอดชีวิตนะ ก็คือเก้าคนนะครับ
ใช่ เนี่ยเขากำลังมอบงานให้อยู่เนี่ย
อ่ะนี่ครับก็เป็นบรรยากาศ หน้างานวันที่เจ็ดของการค้นหา ผู้รอด ชีวิตนะครับเจ็ดสิบสองรายเนาะ นี่ก็เป็นบริหา บริเวณด้านหน้า การจราจรก็เปิดแล้วนะครับเปิดแล้วบางส่วนนะเปิด นะ ก็พอให้รถสัญจรไปมาได้ทั้งสองฝั่ง เอานี่ครับ ก็ เราจะเห็น แต่ตอนนี้อ่าที่เป็น ปูนนะ ที่มองเห็นตอนนี้จะเป็นเหล็กเส้นเต็มไปหมดนะบนยอดนะครับบนยอดตึก บนยอดอ่าตึกถล่มเนี่ยนะฮะเห็นเฉพาะเหล็กเส้นแต่ว่าการ ทำงานนะครับก็จะเป็นเหมือนกับรถอะไรที่ว่าคล้ายกับข้ามปูนนะฮะคีบดึงออกมาคีบดึงออกมานะ ก็จะทำให้เห็นเฉพาะกองเหล็กเส้นที่กองพเนินอยู่ข้างข้างบน เนี่ยครับ ยังตามหาอยู่เจ็ดสิบสองคนนะครับ ที่ที่สูญหายอยู่ที่กำลังตามหาอยู่ แต่ว่า ก็มีการนำออกมา ถ้าเจอก็นำออกมานะครับล่าสุดก็ เสียชีวิตสิบห้านะครับสิบห้า สูญหายเจ็ดสิบสอง ก็กำลังค้นหาอยู่อันนี้ก็เป็นทหาร ตอนนี้เจ้าที่ทหารก็ยังค้นหาสลับกับการทำงานนะครับ อ่ะวันนี้ร่วม ติดตามสถานการณ์นะฮะกับช่อง YouTube มานาสตอรี่นะครับ วันนี้นะครับเราก็ลงพื้นที่ หลังจากที่ ติดภารกิจนะที่อยุธยาเมื่อวันหนึ่งวัน วันนี้กลับมาลงพื้นที่เพื่อตามข่าว การค้นหาการรื้อซากตึก ที่ถล่มลงมาที่เป็นข่าวนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะแล้วก็ร่วมส่งกำลังใจให้ทีมกู้ภัย เจ้าที่ ทหาร นะทุกภาคส่วน ราชการทุกภาคส่วนนะครับที่ช่วยกันค้นหา วันนี้เห็น เครนหนึ่งคันที่ แมคคอกแมคโคนะ นะหลังจากเจ็ดวันนะครับที่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์แล้วเข้าสู่วันที่เจ็ดเนาะ ก็ ยัง เจอสัญญาณชีพนะเจอผู้รอดชีวิตเก้าคนอัปเดตผู้รอดชีวิตเก้าคนเหมือนเดิมนะครับ เก้าท่านเหมือนเดิม ขออภัยเก้าท่านนะครับเก้าท่านใช่ เก้าท่านเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ตามหาอยู่เจ็ดสิบสองท่านนะวันนี้จะเป็นอย่างไรรอติดตามผ่านช่อง YouTube มานาสตอรี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ YouTube มานาสตอรี่ลงพื้นที่ ตึกถล่ม ของวันที่สาม เมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ แล้วก็เจ็ดวันของการรื้อตึกนะครับ อ่ะขอลงคลิปกันครับสวัสดีครับ